ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาซ่อมเจ้าตัวนะครับ 1911 นะครับ 1911 นะ น่าจะเป็นค่ายของ Army นะครับ ตัวนี้เป็นลายคิมเบอร์นะครับ นี่ นะครับ อาการที่เสียมาคือมันลั่นออโต้มานะครับ นี่เลยครับ ที่เสียคือตัวนี้นะครับ เสียนะครับ หมดสภาพนะครับนี่ นะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นของ นะครับ เป็นเหล็กไปเลยนะครับ เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้ นะครับ เหล็กดูดติดนะครับ เปลี่ยนเป็นเหล็กไปเลยนะครับเพื่อจะใช้ยาวๆ แล้วก็แต่งนิดนึงนะครับ ให้ นกมันกดแล้วมันล็อกนะครับ ถ้า ซื้อมาเลย บางรุ่นอาจจะใส่แล้วไม่ล็อกนะครับ ต้องมาแต่งนิดนึงนะครับ นี่ก็ที่เปลี่ยนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวฟิตติ้งใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ ประกอบแล้วก็ test ระบบครับ แล้วเดี๋ยวส่งลูกค้ากันฮะ อันนี้ต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ พอดีใช้มือถือถ่ายนะครับ มันก็เลยต้องยืนนะครับ ผมวางก็ได้ โอเคครับ ก็ ตรงตอกวาล์วก็หลบมุมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเวลา ขึ้นนะครับ มันจะโดน นะครับ มุมนี้เราก็เลยหลบให้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ต่อไปมาอีกฝั่งหนึ่ง ประกอบเข้าเฟรมนะครับ แล้วก็ล็อกตัวบนก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาใส่ เราค่อยมาใส่ล็อกตัวล่างนะครับ แล้วก็ยึดข้าง แล้วก็ยึดข้างหน้านะครับ อันนี้สามชายเป็นสามชายเดิมผมไม่ได้ดัดนะ ก็คือสเต็ปเดิมเลยแข็งนิ่มก็ขึ้นอยู่กับแหนบสามชายเลยนะครับ แล้วก็ hammer นะครับ ก็เป็น hammer เดิมนะ สปริง hammer เดิมผมไม่ได้ดัดนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน ก็แข็งนิ่มก็ขึ้นอยู่ที่ hammer เลย แต่ดูแล้วน่าจะแข็งมากใส่ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตอกแน่นนะ เซฟโอเคครับ ระบบ safety โอเคครับ ทีนี้ชุดล่างเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดบนกันครับ ลูกสูบนะครับ ตัวเนี้ยทำมาเหมือนว่าจะรองรับ CO2 นะครับ เดี๋ยวเราต้องมา ลูกสูบเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะรองรับ CO2 นะ เพราะค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่ วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ มันก็จะร้อนๆหน่อย <coughs> ถ้า เดิมแบบนี้ผมว่า ซ่อมง่ายนะครับ แล้วก็อะไร ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ เหมือนปืนไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยมั้งครับ ตัวนี้เป็น guide rod 2ชั้นนะครับ เป็น guide rod 2ท่อนไม่ใช่2ชั้นนะครับ guide rod 2ท่อนก็ จะใส่ช็อตได้เยอะนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ช็อตนะครับ เพราะว่าเล่นสไตล์แบบเดิมๆเลย ก็ฉีดซิลิโคนนิดนึงครับ อันนี้เราก็มาใส่ซิลิโคนนิดนึง ลด นะให้มันลื่นขึ้นแล้วก็ บางที การสึกหรอมันก็อาจจะช่วยได้บ้างนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเหลือ test ระบบนะครับ เรามา test ระบบนะครับ แมกกาซีนนะครับ แก๊สผมใช้เป็น ตัวนี้นะ นี่ test ระบบกันนะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เดี๋ยวก็เหลือนะครับ ตั้งฮอปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ส่งลูกค้านะครับ ก็ คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เช็ดคราบซิลิโคนนะครับ แล้วก็แพ็คนะครับ ส่งกลับไปหาเจ้าของนะครับ แล้วก็อะไรที่เปลี่ยนเราก็จะส่งกลับไปด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ หมดสภาพนะครับ คือด้วยสปริง hammer ที่มันแข็งนะครับ มันจะทำให้ตัวเนี้ย สึกนะครับไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ไปนานๆนะครับ นกอาจจะไปนะครับ นี้เราเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ